สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dead Rails กันนะครับ ก็แน่นอนครั้งแรกไม่ผ่าน เนื่องจากผมประเมินสถานการณ์ผิดพลาดไปในครั้งนั้นแล้วก็ตัดสินใจผิดพลาดด้วย คือจริงๆ จังหวะสุดท้ายก่อนที่ผมจะตุยในตอนนั้นเนี่ย ผมกดตัวเลขหาแล้วนะครับ หาน้ำมันงูไม่เจอ คือมันไปเหลือเลขท้ายๆแล้วอะเลข7เลข8อะไรพวกนั้นนะ <laughs> มันกดไม่ถึง คือผมไม่ได้ดูนะ ตอนกดปุ่มอะเพราะโดยปกติผมก็ไม่ได้ดูอยู่แล้ว ใช้ความเคยชินเอาก็เลยนั่งกด ก็กดไม่โดน <laughs> ก็เลยใช้น้ำมันงูไม่ทันแล้วก็ตุยในที่สุด อ่ะไม่เป็นไร เอาเป็นว่าในครั้งนี้จะไม่ประมาทแล้วก็จะเล่นให้ชัวร์ด้วย พออยู่ในตรงห้องแลบแล้วผมจะขี่ม้าแล้วกัน คิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่า และถ้ามันยืดเยื้อจนไปถึงตอนกลางคืนเนี่ย ผมก็คงต้องขึ้นไปตรงรถไฟเนาะเพื่อเอาตัวรอดไปก่อน แต่ไม่เป็นไรฮะ ถึงแม้ว่ารอบนี้ถ้าผมตุย ผมก็มีตัวช่วยครับ เนื่องจากในรอบที่แล้วผมเติม Robux ไปซะเยอะเลย <laughs> เดี๋ยวครั้งนี้ได้ใช้แน่นอน ถ้าผมตุยนะ แต่จากในคลิปที่แล้วเนี่ยผมเห็นบางคอมเมนต์บอกว่าไอ้ห้องแลบเนี่ยมันมีโอกาสเกิดที่ 20,000 เมตรด้วยนะ เอ๊ะผมก็งง มันจริงหรือเปล่า ผมก็เลยไปหาข้อมูลดูนะ สรุปมันก็จริงไหมมันก็จริงครับ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดตลอด มันเป็นโอกาสที่มันจะเกิดหรือไม่เกิดประมาณนั้น ถ้าเอาให้ชัวร์เนี่ยก็ประมาณที่ 50,000 ถึง 60,000 เมตรนั่นแหละ มันจะเกิดตรงบริเวณแถวๆนั้น แต่ถ้าใครที่เจอ 20,000 เมตรเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ เจอเร็วหน่อยอ่ะในคลิปนี้ผมก็พูดมามากพอแล้ว ส่วนเรื่องวิธีการอะไรพวกนี้ผมก็ยังคงใช้แบบเดิมอยู่นะ ก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าได้ ผมได้อธิบายวิธีไปหมดแล้ว เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะเริ่มทำแบบต่อเนื่องไปเลยแล้วกัน เอาเป็นว่าข้ามช่วงแรกๆไปเลย เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนที่ผมอยู่ในห้องแลบแล้วดีกว่า ไปฮะ let's go โอเค มาถึงแล้ว อันนี้ผมก็เจอที่เดิมเลยนะครับ ในที่ 50,000 กว่าๆ และนี่ก็คือรถไฟของผมนะ ก็ปรับเปลี่ยนจากรอบที่แล้วนิดนึงนะครับ ตรงที่เป็นการติดตั้งเนาะ ให้มันติดตั้งได้ง่ายขึ้น เอาละเดี๋ยวผมจะรีบไปใส่ชิ้นส่วนเลยนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องทำงาน เพื่อที่จะได้เตรียมตัวให้ทันในการรับมือนั่นเอง แต่ว่าเขาเปลี่ยนแล้วเหรอ เชือกมันใช้ไม่ได้ครับ ทุกคน เนี่ย เชือกมันใช้ไม่ได้ เกิดจากอะไร ทุกคนเป็นไหมก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะ เพราะว่าของผมมันใช้ไม่ได้ครับ <laughs> มันอาจจะเป็นที่บางเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ครับ ที่เซิร์ฟเวอร์นู้นอาจจะใช้ได้ เซิร์ฟเวอร์นี้ใช้ไม่ได้ อะไรแบบนี้ฮะ คือมันก็มีอยู่บ่อยๆนะ ที่เป็นลักษณะนี้เนาะ เรียบร้อยครับ โอเค ถึงแม้ว่าตอนนี้จะช้าอยู่นั่นแหละ แต่ว่าผมจะเอาให้ชัวร์สุด ผมจะขึ้นไปบนรถไฟนะ เปิดพลังงาน let's go ไปครับ อย่ารีรอช้า ที่นี้มันอันตราย ไปเจ้าม้า เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอเค โอเค จึ๊บ อุ้ย โดน โอ้โห มันวาร์ปได้ มันวาร์ปได้ แถมมีฟ้าผ่าด้วย โอเค โอเค เร็วๆๆๆๆคือผมไม่แน่ใจนะว่าต้องอยู่ที่พื้นที่นั้นด้วยหรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละ เอาให้ชัวร์ก่อน อยู่ที่รถไฟดีกว่า มันเป็นการเกิดแบบสุ่มแบบเหมือนพวกซอมบี้ทั่วไปครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษแต่ถ้ามันเกิดแล้วแล้วมันไม่เข้าไปในอาคารเนี่ยมันก็จะ stack ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่ผมเจอโอเครับมือแบบนี้ค่อนข้างที่จะสบายอยู่นะไม่ได้ตึงเครียดเหมือนในตัวอาคารเนาะอย่างน้อยๆในนี้ผมก็ปลอดภัยอะ <laughs> ทุกคน ตอนนี้ซอมบี้ไม่เกิดแล้วนะแล้วเสียงฟ้าผ่าก็ไปแล้วด้วย ไปแล้วใช่ไหมจริงนะอ่ะก็หวังว่าจะหมดแล้วนะคิดว่างั้นนะ <laughs> ยังมีรอบข้างตัวอาคารอีกนิดหน่อยแล้วก็ในอาคารด้วยนะครับโอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมพบมองผ่านกระจกเหมือนไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นไม่อยู่แล้วน่าจะไปเอาของได้ล่ะเดี๋ยวเคลียร์พวกลูกน้องที่เหลือข้างนอกก่อนไปแล้วจริงด้วยครับโอเคเดี๋ยวรีบเก็บแล้วก็รีบไปเลยดีไหมตอนนี้มืดแล้วเดี๋ยวผมกลับเข้ารถไฟก่อนดีกว่าไม่เสี่ยงนะครับไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงเพราะว่ามันยังมีทองข้างในอีกเดี๋ยวค่อยตอนเช้ามาเก็บอีกทีมาไหมนี่ครับร่องรอยของการหลบหนีเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีในช่วงท้ายนะแล้วก็นี่ครับปืนไฟฟ้าก็หยิบมาใส่แทน molotov แล้วก็ molotov ไว้ตรงจุดนี้เผื่อได้ใช้นะในบางจังหวะเอาไว้ด้านหลังดีกว่าแล้วก็น้ำมันงูไว้ตรงนี้โอเคนี่ฮะปืนไฟฟ้าคือมันมีคืออย่างที่เห็นครับว่ามันมีจำนวนนัดซึ่งนั่นก็แสดงว่ามีจำกัดนั่นเองใช้ไม่ได้ตลอดนะแต่ถามว่ามันสามารถเติมได้ไหมเติมได้นะครับโดยการใช้ฟ้าผ่าซึ่งนั่นก็แสดงว่าเราต้องเอาสายล่อฟ้าไปด้วยเพื่อที่ในบางจังหวะเราต้อง reload แต่เอาจริงๆผมก็เก็บไว้ใช้ในช่วงสุดท้ายอยู่แล้วเพราะว่า damage มันแรงนะแรงใช้ได้การทำ damage เนี่ยก็จะเป็นการทำในลักษณะเป็นหมู่เนาะตัวอะไรที่อยู่ในบริเวณนั้นก็จะโดนหมดอ่ะยังไงเดี๋ยวผมเก็บอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางกันต่อโอเคเรียบร้อยนะคือตอนนี้ผมเก็บมาครบแล้วเติมเชื้อเพลิงอะไรนู่นนี่นั่นก็เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะไปจัดสรรตกแต่งรถไฟอีกทีในช่วงเมืองที่ 70,000 นะครับแล้วก็คอยตกแต่งใหม่ให้มันเรียบร้อยพร้อมโจมตี <laughs> เนี่ยตอนนี้แผ่นโลหะผมก็ซื้อมาตุนไว้เตรียมตัวติดตั้งนิดๆหน่อยๆถ่านก็พร้อมปืนก็พร้อมเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มมาอีกนะครับกระสุนเพราะว่าน่าจะต้องใช้เยอะเลยอ่ะในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ไปครับ let's go สวยแล้ว สวยแล้ว โอ้โห รถไฟติดครับติดอะไร โอ้โห ผมไม่ยอมครับผมไม่ยอมผมจะต้องหาวิธีแก้ให้ได้เกิดอะไรขึ้นน่ะตั้งแต่เล่นมานี่เกิด2รอบแล้วนะครับอันนี้ครั้งที่2 What รถไฟไม่เคลื่อนโอ้ยเคลื่อนแล้วเคลื่อนแล้วโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ lag เหรอ อยู่ดีๆก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับไม่เคลื่อนอ่ะตอนนี้เคลื่อนแล้วนะเซิร์ฟเวอร์น่าจะ lag อันนี้คิดว่างั้นนะ คือตอนแรกก็ว่าจะเตรียมตัวเอาก่อนเมืองสุดท้ายครับแต่ว่าเดี๋ยวไปเตรียมตัวเอาเมืองสุดท้ายไปเลยเพราะมันจะมีช่วงให้เตรียมตัวอยู่ก็คือก่อนกดเปิดสะพานเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับดีแล้วเนี่ยที่มันยังขับได้อยู่ถ้าขับไม่ได้นี่โอ้โหที่เตรียมมาศูนย์เปล่าอีกแต่ยังถือว่าโชคดีครับยังไปได้อยู่งั้นก็ไปครับไปเรื่อยๆเกิดปัญหาอีกแล้ว เกิดปัญหาอีกแล้ว รถไฟไม่เคลื่อนอีกแล้วครับผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาไอ้ตรงนี้ฮะไอ้ตรงที่อยู่ดีก็หักเลี้ยวแบบแรงๆเนี่ยโอ้โหผู้สร้างคือก็จริงครับที่ผมต้องการแค่ชนะโดยการจัดการไอ้เจ้าตัวนั้นให้ได้แต่ว่าโอ้โหเตรียมการมาซะนานใช้ไม่ได้อะเนี่ยรถไฟมันติดอะมันเคลื่อนไม่ได้อะครับเฮ้ยอีกแค่นิดเดียวก็จะเข้าแล้วไปติดด้านในไม่ได้เหรออ่ะเดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บหนึ่งเพื่อจะแก้ได้นะโอ้ยได้แล้วได้แล้วคือผมไปเอาไอ้ตรงที่ แผ่นโลหะออกนะครับไอ้ตรงส่วนท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมไปให้ดูเดี๋ยวขอผ่านตรงส่วนนี้ไปก่อนกว่าจะผ่านมาได้โอ้โคตรนานโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วนี่ครับด้านล่างไอ้แผ่นโลหะตรงด้านล่างเนี่ยผมเอาออกไปนะเนื่องจากมันน่าจะติดไอ้ตรงรางเนี่ย ผมก็เลยเอาออกไปเดี๋ยวมาติดกันใหม่คือตรงส่วนนี้ผมกันไม่ให้ไอ้เจ้าพวกที่ติดอยู่ด้านในตรงนี้ออกไปได้นะครับก็เลยทำเอาไว้เรียบร้อยเดี๋ยวผมไปฟาร์มนู่นนี่นั่นสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์เรื่องข้างในกันเรียบร้อยเดี๋ยวไปจัดแต่งตรงรถไฟกันนะครับแผ่นตรงนี้ผมก็จะเอามาติดไว้ตรงบริเวณตรงนี้นะครับแบบติดไว้จึ๊บโอเคนี่ฮะมันจะมีช่องด้านล่างตรงนี้อยู่ให้เราสามารถทำ damage ได้ ประมาณนี้น่าจะโอเคนะคือผมจะทำ damage ตรงบริเวณนี้ครับลองยิงดูดิจึ๊บ เอ๊ะติดไหมเนี่ย โอเคไม่ติดไม่ติดยิงได้อยู่ แล้วผมก็จะเอาป้อมปืนอันนี้ไปวางไว้ตรงบริเวณจุดนี้ครับก็อ่ะย้ายเลยโอ้มืดแล้ว โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผ่านคืนนี้ไปให้ได้โอ้เดี๋ยวนะซอมบี้มาติดกันตรงนี้ครับและไอ้ตัวใหญ่ <laughs> ไอ้ตัวทดลองตัวนั้นมันจะมาติดตรงนี้กันไหมเนี่ย เดี๋ยวอาจต้องแก้นะอาจจะต้องให้มันเอียงออกไปด้านนอกหน่อยในส่วนของด้านบนเนาะเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าผมก็ปลอดภัยนะไม่มีตัวอะไรเดินเข้ามาได้หวังว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตรงนี้นี่ดูเหมือนจะพยายามกันมาก <laughs> แต่ผมนิ่งไว้ก่อนเจ้าพวกซอมบี้จะได้ไม่เคลื่อนที่กันเนาะโอเคเรียบร้อยอ่ะเก็บพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวผมจะไปเตรียมตัวเปิดนะไหนดูซิโอเคได้อยู่ ข้างนอกก็ยังยิงออกไปได้แต่ว่าทำไมมันต้องจิ้มด้านในด้วยลองกดยิงสิจึ๊บ โอเคโอเคยิงออกได้อยู่นะครับนี่ไงตรงนี้มันไม่เอียงออกเนาะก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะเดี๋ยวแก้ก่อน แบบนี้น่าจะโอเคหน่อยนะ คือก็มีความเสี่ยงตรงที่ พวกโจรเนาะมันจะยิงทะลุเข้ามาได้แต่ว่าถ้ามันยิงเข้ามามันก็มีโอกาสยิงติดไอ้เจ้าเครื่องนี้ของผมอยู่ผมก็เลยต้องหาวิธีการก่อนมีอะไรใช้ให้หมดครับตอนนี้เพราะว่าเล่นมานานมากๆผมจะเอาแผ่นเหล็กอีกส่วนหนึ่งตรงนี้มากั้นไว้ โอ้กั้นไปแฮะยิงไม่ได้ครับเอ้าผมมีแผ่นเหล็กอันเดียวเหรอ อีกตัวหนึ่งคือม้าอีกแผ่นหนึ่งหาย <laughs> หายไปไหนเนี่ยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะไปครับเดี๋ยวจะรีบเปิดแล้วก็รีบไปกันก่อนอื่นก็น้ำมันงูสักขวดไปก่อนฮะแล้วก็เปิดมาจะได้วิ่งกลับไปเร็วๆหน่อยจึ๊บเรียบร้อยไปอ่ะนับและ let's go วิธีการขึ้นคือต้องกระโดดขึ้นตรงนี้นะครับถึงจะขึ้นมาได้นะแต่ถ้าเป็นไอ้เจ้าพวกนั้นก็ขึ้นมาไม่ได้กันอย่างแน่นอนโอเคครับเตรียมตัวฮะเตรียมตัวฮะ <laughs> ตรงนี้ต้องตั้งใจไหนลองยิงซิยิงออกไปได้ไหมโอเคยิงออกได้อยู่ เวลามันจะหมดก่อนที่ผมจะจัดการได้ไหมเนี่ย มากันไหมครับมากันไหมครับตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย โอเค ยังเลข5อยู่โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วเอาปืนธรรมดายิงไปก่อนแล้วกันรอจนกว่าไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตทดลองตัวนั้นจะเข้ามาเดี๋ยวจะได้ลองปืนยิงไฟฟ้าด้วย เอ๊ะจะมาไหมเนี่ย2 นาทีกว่าๆแล้วนะเวลาน้อยๆก็จัดการได้เหรอผมก็พยายามเคลื่อนที่นะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่นิ่งๆเนี่ยมันอาจจะไม่เดินมาก็ได้ เดี๋ยวนาทีกว่าๆแล้วนาทีกว่าๆแล้วยังไม่มาอีกเหรอมากี่โมงหรือผมทำอะไรผิดพลาดไป ก็ไม่น่าใช่นะ อุ้ยฟ้าผ่าสวยแล้วสวยเพราะมันจะฟ้าผ่ามาที่ผมเนี่ยต้องหลบก่อน เฮ้ยเวลาใกล้หมดแล้วผมไม่เจอเนี่ยอยู่ไหนอะ เอ้ยผมผ่านโดยที่ไม่เจอเหรอ เอาจริงดิไม่หรอกมั้งผมต้องไปเรียกไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะโดบน้ำมันงูแล้วก็วิ่งไปนะ จึ๊บ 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 อยู่ไหนครับอุ๊ยอยู่นู่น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 มันเกิดแล้วครับแต่มันไม่มามันเกิดแล้วแต่มันไม่มา มาแล้ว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 เหลือเวลานะโอเคได้ไหมไม่รู้นะแต่หาปืนไอ้นี่มาก่อนโอเคยิงเอ้าเดินไปด้านข้างทำไมเนี่ยเอ้าโอ้โหเดินไปด้านข้างเฉยโอเคโอเคใจเย็นใจเย็น จึ๊บจึ๊บเอาทำไมเป็นปืนแบบนี้เฉยเนี่ยปืนผมเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ดีก็ยิงแบบแปลกๆเวลาโอ้โห เวลาจะหมดแล้ว ยิงไปเนี่ยทำไมยิงแบบเนี้ยอย่าบอกว่าติดสายล่อฟ้าผมว่าแล้ว เอา เฮ้ย ผมไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆมาถึงจุดนี้แล้วแท้ๆ แต่ยังไม่สำเร็จครับอันนี้บอกก่อนว่ายังไม่สำเร็จนะแน่นอนว่าผมจบเกมได้แต่ว่าความสำเร็จมันยังไม่ได้เพราะผมยังไม่สามารถจัดการไอ้เจ้าตัวนั้นได้แน่นอนว่าแผนที่ผมตั้งเอาไว้เนี่ยคือให้มันมาติดตรงท้ายรถนะครับแต่ว่ามันไม่มาติดแต่มันไปติดด้านข้างแทนซึ่งก็ดูจากสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยถือว่าจัดการได้นะจัดการได้เลยแต่ว่าเวลาไม่พอเพราะมันไม่ยอมเดินมา แล้วปืนสายฟ้าอันนั้นของผมก็ผิดแผนตรงที่มันยิงสายฟ้าไปครับแต่ว่าสายฟ้าเนี่ยมันไปโดนสายล่อฟ้าสายฟ้าที่ผมยิงออกไปมันก็เลยไปชาร์จให้กับสายล่อฟ้าตรงนั้นโดยที่ damage เต็มๆเนี่ย damage เท่าปืนเลยตะกี้นี้นะแต่ damage ของสายฟ้าไม่เข้าเลยแต่จากที่ผมเห็นตะกี้นี้คือค่อนข้างแรงนะแรงมากๆอ่ะคลิปนี้เจอตัวเป็นๆนะครับแล้วก็จบเกมได้แต่ว่าผิดคาดไปยังไงก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไว้ผมหาเวลามาเล่นใหม่อีกทีจะได้เสร็จสิ้นแบบ 100% นะก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามมาจนถึงตรงช่วงนี้นะครับก็ไว้ประมาณนี้นะแต่เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกๆคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละลองกดเข้าไปดูกันได้แต่สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม